สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีก็จะพามารีวิวนะครับ Kawasaki Ninja400 นะครับปี 2019 คันนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน 1 เดือนเต็มนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศครับและที่สำคัญเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 4,434 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะครับเป็นรถใช้มือเดียวนะฮะนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมครับมือคลัตช์เดิมสวยมากๆนะฮะ กุญแจให้มาครบ2ดอก แผงคอบนล่างสวยครับหัวโช้คไม่มีรอยขันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับประกับคันเร่งเดิมๆสวยๆนะฮะมือเบรกไม่มีคดไม่มีงอเช่นกัน รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสติกเกอร์กันถังคาร์บอนแท้นะครับนี่ฮะสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะครับเบาะซ้อนก็เช่นกันนะครับในส่วนของด้านหน้าครับตอนนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับในส่วนของโคมไฟหน้าเดิมนะครับไม่มีรอยหินรอยเม็ดทรายไม่มีเลยครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆยางหน้าหลังเดิมติดรถนะครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์เลยนะครับนี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้ จานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยหินเลยครับ คาลิปเปอร์ด้านหน้าครับจากนิชชินนะฮะโอ้โหนี่ครับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับสวยงามมากๆคอท่อสวยใส ชุดแฟริ่งนี่แนบสนิทชิดทุกจุดนะครับกันล้มจาก Maxtec ตรงรุ่นนะฮะ นะครับมาในส่วนของด้านข้างครับแข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับน็อตเดิมทุกตัว นะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับขาเหยียบเบรกหลังตรงนะครับไม่มีคดไม่มีงอเลยครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะจาก Akrapovic นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับ นี่นะฮะ รถสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ 4,000 กิโลเมตรแท้พี่ตีการันตีครับทุกคันเลขไมล์แท้ครับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟเลี้ยวแต่ง LED จานเบรกด้านหลังเต็มๆครับคาลิปเปอร์หลังนะครับโอ้โหสวยเหมือนใหม่คันนี้มีกันดีดล้อหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของยางหลังครับนี่ฮะเต็มๆครับดอกยางลึกๆบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอน ในส่วนของฝั่งซ้ายครับ โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับสติกเกอร์ warning อยู่ครบแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ครับเนียนๆครับไม่มีรอยล้มเลยพักเท้า นะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก โอ้โหสภาพสวยเหมือนใหม่นะครับสำหรับคันนี้ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับ สภาพนี้ฮะ 95% นะครับที่สำคัญครับเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ สามารถ ชมได้ที่ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ